สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะ เราก็มาจัดการซอมบี้ที่บุกจักรวรรดิทั้งสามก่อนเลยนะ ที่แรกครับ อียิปต์นะ ต้องสารภาพตามตรงว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยอยากเล่นสู้กับซอมบี้เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราอัปเกรดน้องแมวแต่ละตัวแล้วเนี่ยนะ บอกเลยว่าซอมบี้กระจอกไปเลยนะครับ หรือว่าเรายังไม่เจอไอ้พวกซอมบี้ที่มันโหดๆก็ไม่รู้นะ แต่ณตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าสู้ไหวสบายๆนะครับ อีกทั้งแมวบูตึงเนี่ยที่ผมใช้เป็นตัวหลักตลอดเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยก็คือจัดการเจ้าซอมบี้ได้ง่ายมากครับ รวมทั้งน้องเหมือนจะมีคริหน่อยๆปะ เวลาฟาดแล้วมันจะมีเสียงดังปริ้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะ ชนะเห็นปะชนะง่ายมากครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประสบการณ์ แต่ว่าเราได้อาหารกระป๋องตั้งสิบนะทุกคน สะสมไปเรื่อยๆครับ คาดว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้หมุนนะกระชับปองสีทอง สิบเอ็ด ครั้งอีกก็ได้นะ เผื่อได้แมวดีๆมาประกอบทีมนะครับ ตอนนี้ขอจัดทัพแมวใหม่เลยนะ ก็คลิปนี้นะครับ อัดไว้พักใหญ่แล้วเช่นเคยนะทุกคนดังนั้นเนี่ย หลายๆคนที่แนะนำผมมา <laughs> ณคลิปนี้ยังอาจจะไม่ได้ลงนะ เพราะว่าอัดคลิปไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเอาเฮดิสเข้านะครับ เหมือนที่น้องหลายๆคนบอกนะครับ แล้วก็แมวอะไรอีกนะ เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คก่อนนะครับ รวมทั้งน้องๆที่แอดไลน์มาแล้วก็มาแนะนำนะ เฮ้ย ตอนนี้มีหลายหลายคนมากที่แอดไลน์มาแล้วแนะนำ คือตอนนี้เลือก เอ่อ คำแนะนำไม่ถูกเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะ ถ้าใครอยากแนะนำอะไรมานะครับ แนะนำที่เนี่ยใต้ช่องคอมเมนต์ดีกว่านะ เพราะว่าผมมาอ่านใน พูดง่ายๆผมเล่น YouTube มากกว่า ไลน์ นะครับ เพราะว่า ไลน์ ผมไม่ได้กดแจ้งเตือนนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ตอบแสดงว่าผมไม่ได้เล่น ไลน์ นะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ อ่า เห็นแล้วแต่ไม่ตอบนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือผมไม่ค่อยได้เล่น ไลน์ ไง แล้วเกม The Battle Cats เนี่ย ผมใช้เครื่องสำรองเล่นนะ ดังนั้นเนี่ย เครื่องนี้มันจะไม่ได้ติดตัวผมตลอดเวลานะครับ มันจะอยู่เฉพาะตอนที่ผมทำคลิปเท่านั้นเองนะ เออ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเออผมไม่ตอบนะ เดี๋ยวน้อยใจกัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆก็คืออยากแนะนำว่าเนี่ย พูดคุยกันใต้คลิปดีกว่า เพราะว่าผมมาตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ จะคอมเมนต์เยอะคอมเมนต์น้อยไม่ว่ากันเลยครับ บางคนแบบมีหลายคำถามมากก็พิมพ์หลายคอมเมนต์อะ โอ้ยผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการตอบนิดนึงนะครับ มาต่อกันที่ฝรั่งเศสครับ ด่านซอมบี้เช่นเคยนะ ไอ้ ลองกดเข้าไปดูในข้อมูลของน้องแมวครับ ผมเพิ่งทราบว่า น้องแมวบูตึงก็คือสู้ซอมบี้ได้ เล่นมาตั้งนานไม่รู้ไงเห็นมันฟาด โจมตีแบบโจมตีบ่อยครั้งดีผมก็เลยหยิบมาใช้นะครับ และ damage ก็แรงดีนะ รู้สึกเฉยๆครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแมวกระทิงของเราหรือแมวยีราฟของเราไม่เก่งแล้วอะ คาดว่าอาจจะได้ออกจากทีมเร็วๆนี้นะ เพียงแต่ว่าผมอยากได้แมวที่โจมตีไวๆไง เอาไว้ดักซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกับจักรวรรดิที่สามครับ ดูซิว่าที่นี่ อ๋อนี่ไง ใกล้ๆเลยครับ นาซา จริงๆเนี่ย ซอมบี้นะครับ มันจะมาสองช่วงนะ ผมเคยเข้าเล่นสองครั้งตอนบ่ายนะครับ ตอนเช้ารอบหนึ่งตอนบ่ายรอบหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ซอมบี้มันก็มาอีกแล้วนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ สองวัน ณ วันปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปเนี่ยนะ ตัดต่อ นั่งตัดต่อคลิปอยู่เนี่ย ยังไม่ได้เข้าเล่นเกม The Battle Cat เลยครับ ไม่มีเวลาเลยจริงๆนะ นี่คือความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือผมอัดคลิปไว้เยอะไง ก็สามารถเอาคลิปเก่าๆนะครับ มาลงได้อยู่ เออ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคอมเมนต์ที่แนะนำผมมา ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำตามนะ เพียงแต่ว่าผมอัดคลิปไว้ก่อนแล้วไง ก่อนที่หลายๆคนจะแนะนำมาก็เลย <laughs> ยังไม่ได้ทำตามนะ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำนะ เจ้าแรดก็งัดเอางัดเอาเลยนะ คือตอนนี้บางทีผมต้องแอบชะแวบไป ด่านจักรวรรดิเก่าๆนะ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์นะครับ บางทีก็ไม่ได้เล่นด่านใหม่ๆนะ แล้วก็มีน้องคนหนึงบอกมาว่า โอ้ผมเสียเวลาในการตามเก็บสมบัติเยอะจังเลยพี่นะ จริง <laughs> ผมก็เสียเวลาไปเยอะเหมือนกัน บางทีก็แบบ ไปเล่นด่านอื่นแป๊บหนึ่งเว้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บสมบัติใหม่ แต่ถ้าเราเก็บสมบัติครบมันก็ดีนะ มันปลดล็อก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลดล็อก ไอเทม ปลดล็อกอะไรต่างๆเยอะ มันก็ทำให้แมวเราเก่งขึ้นนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ยอมเสียเวลานิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้พัฒนา น้องแมวเราให้สามารถสู้กับ ศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ แบบ ชิวๆนะ เออ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกัน เอาใช้คำว่าชิวๆแล้วกันนะ มันเห็นง่ายดี แล้วตอนนี้พอผมไปเล่นด่านตำนานบอกเลยว่า โอ้โห หลังๆมาเริ่มยากนะครับ หลายด่านนี่คือมีแต่ อ่า monster แปลกๆอะ ปันปันบันบันสีแดงอย่างเงี้ยนะ เอเลี่ยนไซโคนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เล่นยากมากนะครับ ยิ่งไอ จิงโจ้กุนคาเมโอ้โห บอกเลยว่า เออ จิงโจ้ดำด้วยนะ โอเคครับ ได้อาหารแมวมาครบสิบกระป๋องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาด่านใหม่เล่นครับ วันนี้เล่นด่านอะไรดีอะทุกคน วันก่อนชนะด่านเอเลี่ยนมารู้สึกขยาดครับ เฮ้ย อาหารแมวลบ เอ้ยเดี๋ยวนะ สุ่มครั้งแรก สามสิบกระป๋อง เฮ้ย ลองดูไหมทุกคน ได้อะไรไม่รู้หรอก แต่ว่าลองดูก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับว่าเปอร์เซ็นต์อันไหนมันได้ง่ายหน่อย เฮ้ย อันนี้มีแลครับ แล้วเนี้ย อันนี้มีอะไรเอ่ย เอ้ย ตัวนี้ ด่านนี้ก็มีแรเหมือนกันนะ สุ่มอันไหนดีอ่ะ อันนี้ไหม อ่ะ ลองดูว่าเผื่อได้ของแร่อะไรประมาณนี้นะ สุ่มเล่นๆทุกคน <laughs> แมวโจโจ้ เก่งปะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมเคยเอามาสู้มันก็โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บได้พันห้าเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาลุยใหม่ครับ ตอนนี้เราออกจากจักรวรรดิทั้งสามก่อนนะ ไปที่ด่าน ไปเล่นตำนานดีกว่านะ ส่วนอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเพิ่งไปเล่นเองนะครับ อืม ว่าแต่ตำนานเนี่ย เล่นด่านไหนดีตำนานมันมีโหมดย่อยอีกนะ เล่นกันต่อยาวๆครับทุกคนไม่ทิ้งเกมนี้แน่นอนนะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ อยากแนะนำอะไรพิมพ์มาเลยนะ หรืออยากคุยอะไรพิมพ์มาเลยนะครับ อยากโม้อะไรก็พิมพ์มาเลยเหมือนกันนะ อยากขิงอะไรก็พิมพ์มาเลย ใต้ช่องคอมเมนต์นี่แหละนะ เพราะว่าผมเห็นง่ายไง อย่างที่บอกครับไลน์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะ เผื่อแบบผมเข้าไปเช็คงานอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้กดแจ้งเตือนนะ มันไม่ใช่ไลน์หลักของผมไง เออ เป็นไลน์รับงานใน YouTube เฉยๆ เผื่อใครแบบอยากลงโฆษณาอะไรแบบนี้นะครับ จะได้มีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง แมวช่วยเหลือ เฮ้ยลองดูลองดู เสียค่าพลังงานหกสิบ โอ้แต่บางด่านมันเสียค่าพลังงานเยอะนะ ในด่านตำนานนะบางทีเสียเท่าไหร่นะ สองร้อยอย่างเงี้ย โอ้โห เล่นไม่กี่ทีจบแล้วนะ พลังงานหมด ไปเลยครับ แต่เขาบอกอยู่ว่าแมวง่าย แบบนี้ก็ง่ายอยู่นะ แมวช่วยเหลือง่าย โอ้โห หมูแดง หมูแดงทั้งนั้นเลย จะไปทำบะหมี่ดีไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ ง่ายสมชื่อ ได้ไอเทม ซี พี ยู แมวนะครับ ซี พี ยู แมวเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มีใครสามารถอธิบายไอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ข้างล่างได้ไหม สัญลักษณ์ต่างๆครับ จะทำคลิปแล้วส่งมาในไลน์ก็ได้นะ เผื่อใครแบบอยากทำคลิปให้ผมดูก็ส่งมาในไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะแอบเข้าไปส่องดู แต่ว่าถ้าสมมติผมไม่ได้ตอบอย่าเพิ่งนี่นะ หรือถ้าผมไม่ได้อ่านอย่าเพิ่งไปน้อยใจอะไรนะครับ เข้าไปอ่านได้อยู่แล้วนะ แล้วช่วงนี้หน้าฝนนะทุกคน น้องๆทุกคนก็ไปโรงเรียนใช่ไหมล่ะ ก็ระวังฝนกันด้วยนะครับ ล่าสุดคือรอบข้างนี่คือเป็นไข้หวัดกันเยอะมากนะ ไข้หวัดใหญ่ก็มีนะ ผมก็ยังระวังตัวเองอยู่เลยเนี่ย เจ็บคอเหมือนกันนะครับ ว่าเดี๋ยวก่อนนอนจะกินยากันไว้หน่อยนะ นี่เห็นไหมเอาสองเจมาลุยครับ ด่านแมวช่วยเหลือปกติ เดี๋ยวมาดูด่านยาก ได้ไหมเนี่ย จะสู้ไหวไหม ยาก โอ้โห ปล่อย ปล่อยธาตุแดงมาแต่เราไม่กลัวไง เอาแมวโจรไปก่อนครับ ไปเก็บเลเวล เดี๋ยวค่อยเอาออกนะ หลายคนตอนนี้บอกพี่เอาแมวโจรเข้ามาทำไมมันไม่เก่ง มันไม่เก่งเลยนะ พี่ก็อวยจังเลยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ขอลองก่อนสินะ เดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ เข้าใจนะว่าด่านหลังๆเนี่ยแมวโจรไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนขอลองก่อนนะ เดี๋ยวถ้าแพ้ก็เดี๋ยวว่ากันครับ เข้าใจได้เพราะว่า เออมันก็จริงแหละ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้มันบอสด่านจักรวรรดิที่หนึ่งนี่ ตรงด่านดวงจันทร์น่ะ แต่บอกเลยว่าแพ้เจฟฟี่โอนี่เรานะ นี่ ว่าแต่เดี๋ยวผมต้องเก็บค่าประสบการณ์อัปเกรด ทั้งเจฟฟี่โอนี่ เจฟฟี่โอนี่ผมเต็มหรือยัง เต็มแล้วมั้ง ต้องอัพฮาร์ดดิสก์ให้เต็มอีกนะ หลายคนบอกว่าเก่ง โอเค เดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็ค่อยๆทยอยเล่นกันไปทุกคน คือผมอัดไปแล้วเนี่ยตอนนี้นะ ที่ยังไม่ได้ตัดต่อนะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าคลิป ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติ <laughs> ใครบอกมาแล้วผมไม่ทำตามนี่คงต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ คลิปนะครับ รอไปก่อนทุกคนจะพยายามตัดต่อให้รับชมกันนะ โอเค เฮ้ย ได้อาหารกระป๋อง สามสิบ ด้วย ตาลุกโตเลยทุกคน <laughs> หมดแล้วเหรอ เคลียร์เสร็จแล้วครับ ถ้าเราเคลียร์ ถ้าเราเล่นใหม่นี่คือเราจะได้อาหารกระป๋องอีก สามสิบ ป่ะ ขออีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ด่านไหนดีอะ สีเหลืองเปล่งแสง ทำไมรู้สึกว่าเหมือนจะยาก อ่า ดินแดนหลงไหล เราหาดาวน้อยๆดีกว่านะทุกคน ด้วยรักฮิปโป อันนี้เหมือนเคยเล่นแล้ว การยึดครองฮิปโปโลหะ สี่ร้อยเลยเหรอ เล่นไม่ไหว การต่อสู้ เอ้ย อันนี้ศูนย์ทุกคน ลองไหม มา ไม่เสียค่าพลังงานด้วยนะ กระลอกครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมรู้สึกว่ามันคุ้นๆวะ <laughs> ใช่ด่านที่มีจิงโจ้ดำปะ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ยหรือหมีดำ โอ้ยถ้าหมีดำนี่คือสู้ยากเลยนะ เอาเป็นว่าเราเก็บเงินเรียก Uber ดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆเจ Uber เราน่าจะสู้ไหวอยู่ ยังไงจิงโจ้มาแล้ว อันนี้จิงโจ้ Thai นะสีขาวครับ จิงโจ้นักมวยไฟ fighting นะ บ็อกเซอร์อะเข้าไป เดี๋ยวเจอเจฟิโอนี่เราก็จบแล้วพวกนี้ ตุ้มเห็นป่ะ เออ ไม่แน่หรอกเราอาจจะชนะก็ได้นะครับ แล้วเป็นไง ลงเจนี่ด้วยนะ เจสนานาโกะด้วยนะครับ กับเจฟิโอนี่นะ แบบนี้ชนะแน่ๆครับ อูเบอร์มาสองตัว เออ เฮ้ย ไอหมีดำ โอ้โห แล้วดูหมีดำตีดิ อ่ะ หวาย โดนปืนเลเซอร์ยิงตายเลย <laughs> เฮ้ย แบบนี้เราชนะแน่นอนทุกคนนะ อย่าบอกนะว่ามีอีกตัวหนึ่งอะ โอ้โห ไม่กลัวครับ ไอตัวลอยนี่คือเจ เจ เอ้า โห แล้วมาจริง อูเบอร์ไปสองอะทุกคน แล้วป้อมมันจะแตกแล้วอะ โหโกงว่ะ แล้วดูหมีดำดิตี ยังไม่ทันจะเข้าไปหามันเลยมันตีแบบเนี้ย ใครจะชนะวะ ใช่ไหม ต้องรอให้ป้อมปืนรีก็ดูดิ จะรีทันปะ ไม่ทันนะครับ ตัดจบคลิปเลยดีกว่านะ <laughs> รู้แล้วแบบนี้นะครับ ไม่เข็ดไง กลับมาเล่นไง ใครจะชนะเอาจริงแบบเนี้ย เก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้เราเล่นตอนที่เราเก่งๆแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เย่พ่ายแพ้